เมื่อวันก่อนนะครับมีโอกาสได้เข้าไปฟังเรื่องราว success story นะครับแล้วก็มีช่วงถามตอบจากรุ่นพี่ที่ประสบความสำเร็จมากๆนะครับ พี่ท่านนี้เนี่ยเขาก็เคยทำงานเป็นผู้บริหารระดับสูงนะครับตั้งแต่อายุ 30 ต้นๆนะครับในองค์กรระดับใหญ่นะครับหรือว่าระดับ corporate level นะครับก็มีคำถามคำถามหนึ่งที่ถามว่าถ้าอยากประสบความสำเร็จแต่ว่าไม่มีเวลาเราควรที่จะคิดและเราควรที่จะทำยังไงดีคนที่เข้ามาเริ่มสร้างเนื้อสร้างตัวเนี่ยนะครับก็จะมีตั้งแต่คนที่ยังอยู่ในช่วงของการเรียนมหาวิทยาลัยหรือแม้กระทั่งคนที่จบไปแล้วทำงานประจำนะครับก็จะมีตัวอย่างนะครับอย่างเช่นเรียนหนักมากเลยนะครับหรือว่า งานประจำก็เหมือนกับว่ามีความรับผิดชอบค่อนข้างเยอะนะครับเดินทางก็ใช้ระยะเวลานานเวลาที่เหลือแต่ละวันก็ไม่ค่อยมีนะครับทำงานมาทั้งวันก็เหนื่อยแล้วคำตอบจาก speaker นะครับก็เป็นคำตอบที่เฉียบแล้วก็กระตุ้นความคิดได้ดีหลายๆอย่างเลยนะครับพี่เขาก็บอกว่าเวลาที่เราทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนาะเราก็เหมือนกับต้องมาสำรวจตัวเองดูนะครับว่าที่เราทำสิ่งนั้นเนี่ยเราทำไปเพื่ออะไรยกตัวอย่างเช่นเวลาที่เราเรียนเนี่ยนะครับเราก็เรียนไปเพื่อให้ได้เกรดดีๆเพื่อที่เราจะได้จบออกมาเนี่ยได้มีงานที่ดีทำใช่ไหมครับแล้วมีงานที่ดีทำเพื่ออะไรครับก็เพื่อให้เราได้มีชีวิตที่ดีคำถามคือแล้วทำแบบเนี้ยทำแบบเดิมๆเนี่ย มานานแล้วอะแล้วได้ชีวิตที่ต้องการหรือยังได้ชีวิตที่ดีหรือยังถ้ายังเนี่ย และยังคง มีอินพุตแบบเดิมต่อไป แล้วเราคิดว่าเมื่อไหร่ครับ ที่จะมีชีวิตที่ดี นั่นเป็นประเด็นที่1นะครับประเด็นที่2ก็คือว่าเราคิดว่ามีคนที่ประสบความสำเร็จในขณะเรียนแล้วเขาเรียนหนักกว่าเราเราคิดว่ามีไหมครับถ้าเป็นเรื่องการทำงานเราคิดว่ามีที่เขาทำงานหนักกว่าเราแล้วเขาก็เข้ามาทำธุรกิจแล้วเขาก็ประสบความสำเร็จเราคิดว่ามีไหมครับ มันต้องมีอยู่แล้วใช่ไหมครับ คือเราสามารถที่จะให้คำตอบออกมาได้เลยว่าจริงๆมันก็มีคนที่ทำได้เนาะ ถึงแม้ว่าเขาก็ยังเหนื่อยถึงแม้ว่าเขาก็ยังไม่ค่อยมีเวลาถึงแม้ว่าเขาก็ยังมีงานเดิมๆนะครับที่เขาทำแล้วเขาก็รู้สึกว่ามันหนักนะครับเพราะฉะนั้นอะไรครับคือสิ่งที่มันทำให้คนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยเขาประสบความสำเร็จได้ทั้งนั้นที่เขาไม่มีเวลา คือเรามักจะคิดว่าคนที่เขาประสบความสำเร็จเขาจะต้องไม่เจอปัญหาใช่ไหมครับเขาจะต้องไม่เจออุปสรรคเขาจะต้องไม่มีพ่อแม่ห้ามเขาจะต้องไม่เจอคำปฏิเสธเขาจะต้องมีเวลาเต็มที่เขาจะต้องพูดเก่งเขาจะต้องหน้าตาดีนะครับแท้ที่จริงแล้วเนี่ยคนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยก็เหมือนเราเนี่ยแหละครับเพียงแต่ว่าเขาแลกมากกว่า ความสำเร็จมันมีป้ายราคาเนาะถ้าเราไม่แลกอะไรเลยเนี่ย แต่เราอยากได้อะ มันก็เป็นไปไม่ได้เพราะว่าบนโลกนี้ เราจะไม่ได้ในสิ่งที่เราต้องการนะครับแต่เราจะได้ในสิ่งที่เราคู่ควรใช่ไม่ใช่ ดังนั้นเนี่ยนะครับเราก็ต้องมาเวทกันละนะฮะมาชั่งน้ำหนักกันแล้วว่ามันคุ้มไหมที่เราจะแลกบางครั้งเนี่ยการแลกมันคือการที่เรายอมเหนื่อยเพิ่มขึ้นบางครั้งการแลกมันคือการยอมนอนน้อยลง นะครับบางครั้งการแลกมันคือการที่เราจะอดไม่ไปเที่ยวกับเพื่อนๆไม่ไปเที่ยวกับแฟนบ้างบางครั้งการแลกมันคือการที่เรา ใช้ความกล้าในการต่อรองอะไรบางอย่างกับหัวหน้างานหรือการมอบหมายงานบางอย่างให้คนอื่นทำสิ่งที่เขาสามารถทำแทนเราได้ วันนี้ผมไม่รู้หรอกครับว่าปัญหาของแต่ละคนคือ อะไรนะครับ แต่สิ่งที่ผมรู้แน่ๆก็คือ คนที่ประสบความสำเร็จ เขาจะมีสิ่งที่มันแตกต่างจากคนทั่วไปก็คือ เมื่อเขาเห็นว่ามันคุ้มค่า สิ่งที่ตามมาคือ เขาจะยอมแลกและจ่ายราคา เพื่อให้ความสำเร็จเนี่ยมันเกิดขึ้น อย่าลืมนะครับ คนที่ประสบความสำเร็จ ก็คือคนธรรมดาธรรมดานั่นแหละ แต่เขาอยู่กับปัญหา แล้วฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคได้ เลยทำให้เขาถูกแยกออกมาเป็นคนสำเร็จยังไงครับ เพราะฉะนั้นฝากเรื่องนี้ไว้ให้คิดด้วยนะครับ